เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาที่เครื่องปรินเตอร์ก่อนนะครับ ก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ ไปที่รูปบ้านหน้าหลัก จากนั้นไปที่การตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวไปหา IP กันก่อน โดยไปเริ่มที่คำสั่ง การตั้งค่าทั่วไปนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า การตั้งค่าเครือข่ายนะครับ เราก็ไปดูสถานะเครือข่าย แล้วก็ไปเลือกที่คำสั่งสถานะ LAN หรือ Wi-Fi นะครับ ไปหาให้เจอนะครับว่า IP อยู่ตรงไหนนะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้จะเป็น IP 10.0.1.138 นะครับ เราก็จดเอาไว้นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ จดเอาไว้นะครับ เมื่อได้ IP มาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะครับ 10.0.1.138 นะครับ ในขั้นตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นวงแลนเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วกด Enter เลยนะครับ ก็จะขึ้นมายังหน้านี้นะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้ก็ให้มากดที่คำว่าขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไปยังหน้านี้นะครับ ไม่ปลอดภัยตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าใครทำถูกก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ชื่อเป็นชื่อของ จะเป็นชื่อของรุ่นปรินเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตที่ด้านบนขวานะครับ ให้เราไปหาคำว่า Login เข้าสู่ระบบหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับปรินเตอร์รุ่นนี้จะอยู่ทางด้านบนขวานะครับ Login จากนั้น Username กับ Password นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า Username กับ Password แต่ละเครื่องพิมพ์ไม่เหมือนกัน มันจะมีค่า default อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีค่า default อยู่ก็ให้พวกเราไปถามที่ช่างที่เขามาติดตั้งบริการนะครับ ว่าเป็น username กับ password อะไรนะครับ จะต้องบอกก่อนว่าช่างเขาก็ไม่อยากจะให้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วก็ถ้าไม่มีความรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าระบบมันก็จะรวนนะครับ แล้วก็จากนั้นใส่ username กับ password เข้าไปเลยนะครับ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้พวกเราไปหาคำว่าสแกนหรือคำว่า copy นะครับ จากนั้นไปหาคำว่ารายชื่อผู้ติดต่อ contact นะครับ ก็จะเจอรายชื่อผู้ติดต่ออยู่นะครับ ก็ให้เราไปเลือกช่องที่ว่างหรือว่าเลือกชื่อที่มีอยู่แล้วเพื่อทำการแก้ไขนะครับ ผมจะเลือกเป็นเบอร์ 33 แล้วกันนะครับ ว่างอยู่นะครับ กดเลือกครับ กดเลือกเสร็จแล้วทำการแก้ไขครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า A Teacher Dinny นะครับ แล้วก็ Index Word ก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เหตุผลที่ผมใส่ตัว A นำหน้าก็เนื่องจากว่าเวลามันไปขึ้นที่หน้าจอปรินเตอร์มันจะอยู่ลำดับแรกๆนะครับสำหรับ Type ตรงนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนเป็น Network Folder นะครับ แล้วก็ Save to ตรงนี้นะครับ ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์แล้วก็แชร์โฟลเดอร์เอาไว้นะครับ สมมุติว่าผมเอาไว้ที่หน้าจอเลยนะครับ ผมคลิกขวา จากนั้นเลือกคำสั่ง New Folder นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Scan Teacher Dinny นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Property ล่างสุดครับ จากนั้นมาที่คำสั่ง Sharing ครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Share ในคำสั่งแชร์นะครับ เราต้องมากดเลือกที่ตรงนี้นะครับ เป็น everyone นะครับ เมื่อเรากดเป็น everyone แล้วเรากด add เข้ามานะครับ เมื่อกด add เข้ามาแล้วมันจะเป็นคำสั่ง read อย่างเดียวนะครับ เราต้องเปลี่ยนให้ read เป็น read and write นะครับ ถ้ามันไม่มี write คือมันจะไม่สามารถเขียนได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น read and write จากนั้นกดคำสั่งแชร์ครับ แชร์เสร็จแล้วเราก็จะได้ลิงก์นี้มานะครับ เมื่อถึงหน้านี้นะครับ เราไปดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราไปคัดลอกที่อยู่มานะครับ กดข้างบนหนึ่งครั้งนะครับ นี้นะครับ มันก็จะได้ที่อยู่มานะครับ backslash 2ตัวเราไม่เอานะครับ เราเอาเริ่มจากตรงนี้นะครับ Ctrl C ครับ คัดลอกครับ เราไม่เอา backslash 2ตัวนี้ก็เพราะว่ามันจะมี backslash 2ตัวตรงนี้มาให้แล้วนะครับ เราก็แค่วางลงไปเลยนะครับ เมื่อวางลงไปแล้วก็กด apply เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าเครื่องของใคร มีการใส่รหัสผ่านก่อนเข้านะครับ ก็ต้องตั้งชื่อเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตอนเข้าไว้นะครับ ก็คือรหัสผ่านตอนเปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วกด apply ครับ โอเคนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องไปเปิด firewall ให้ทำการมองเห็นนะครับ เรามาที่ตรงรูปอินเทอร์เน็ตทางด้านล่างนี้นะครับ บางท่านก็จะเป็นรูป wireless บางท่านก็จะเป็นรูปสายแลนนะครับ ก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Open ขึ้นมาครับ Open ขึ้นมาแล้วมาที่คำสั่ง Wi-Fi นะครับ หรือคำสั่งอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมาเลือก Change Adapter Sharing Option นะครับ ตรง Private ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Turn on นะครับ แล้วก็ File and Printing ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น Turn on นะครับ Guest and Public ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Turn on File นะครับ แล้วก็ All Network ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Turn on Sharing ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Password Protect นะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Turn off ครับ เมื่อตั้งค่าตามนี้เสร็จแล้วกด Save นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าว่าผมตั้งไว้แล้วนะครับ กด Save เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการสแกนดูนะครับ จะมาลองสแกนแผ่นนี้นะครับ จากนั้นเรามาที่เลือกคำสั่งสแกนนะครับ โฟลเดอร์หรือเครือข่าย FTP นะครับ แล้วก็ถ้าชื่อเราไม่มี ชื่อไม่มีก็มากดที่รายชื่อนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ นี่นะครับ A teacher อยู่นี่นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องใส่ตัว A ขึ้นก่อนนึกว่าตัว A ก็จะแสดงลำดับแรกๆนะครับ กด A นะครับ แล้วก็เลือกบันทึกเลยนะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าอย่างนี้คือสำเร็จนะครับ ก่อนที่จะสแกนเราก็สามารถมาตั้งค่าการสแกนได้นะครับ แล้วแต่ว่ารุ่น เครื่องปริ้นยี่ห้อต่างๆนะครับ ทีนี้เราไปดูที่เครื่องกัน สแกนมาแล้วนะครับ เราลองมาเปิดดูที่โฟลเดอร์ที่เราสแกนนะครับ มาแล้ว1ไฟล์นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ ที่เราสแกนไปนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องแล้วก็ขอบคุณสภากาแฟทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ